Ai, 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 que é isso?
Ó, ó, ó.
การบุกสำรวจบ้านร้างในวันนี้ ตามตำนานได้บอกเอาไว้ว่า ที่แห่งนี้มักจะมีการตายอย่างผิดธรรมชาติอยู่บ่อยครั้ง อีกทั้งเจ้าของบ้านทุกรายก็มักจะเสียชีวิตอย่างกระทันหันกันหมด และยังเคยมีผู้พบเห็นร่างของผู้ตาย เดินไปมาอยู่ภายในบ้านหลังนี้ด้วยทำให้ไม่มีใครกล้าที่จะเข้ามาอาศัยอยู่ที่นี่อีกเลย
História é muito assustadora. Lá tem histórias de pessoas.
เมื่อมาถึงพวกเขาก็ตกลงกันว่าจะเริ่มการสำรวจจากรอบๆบ้านก่อน จากนั้นจึงเข้าไปสำรวจด้านในต่อ ในชั้นแรกพวกเขาก็ไม่พบเจอกับอะไร ไม่มีทั้งเหตุการณ์แปลกประหลาด หรือเสียงอะไรแปลกๆเกิดขึ้นเลย ทั้งหมดจึงได้ตัดสินใจที่จะไปสำรวจยังชั้นบนต่อ
Aí, não foi?
แต่เมื่อกลับลงมาที่ชั้นล่าง ก็เกิดเสียงดังบางอย่างออกมาจากชั้นบน แล้วเสียงนั้นก็ยังคงดังอยู่เรื่อยๆ ปรากฏขึ้นรอบตัวบ้าน
Para, para. Todo mundo quieto. Todo mundo quieto. Quieto.
แต่เมื่อพวกเขาได้ขึ้นไปสำรวจยังชั้นบนอีกรอบ เสียงนั้นก็ได้หายไปแล้ว พวกเขาเลยจะออกไปจากที่นี่กันก่อน เพราะเริ่มรู้สึกไม่ปลอดภัย ในระหว่างนั้นเขาก็ได้บังเอิญพบเข้ากับร่างของผู้หญิงในชุดขาวกำลังจ้องมองมายังพวกเขา เห็นดังนั้นจึงรีบวิ่งหนีกันออกมาจากบ้านหลังนั้น คลิปวิดีโอนี้ถูกถ่ายเอาไว้ได้จากกล้องภายในรถคันหนึ่ง เมื่อได้เกิดเหตุการณ์ผิดปกติขึ้น ในขณะที่เขากำลังนั่งอยู่บนรถ หากสังเกตที่หลังเบาะก็จะพบเหมือนกับมีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ที่นั่น และไม่นานสิ่งนั้นก็ค่อยๆปรากฏตัวออกมา โดยมันมีลักษณะที่คล้ายกับคน แต่ทว่าดวงตาของมันกลับใสราวกับคนตาย แถมใบหน้าก็ยังดูหมองคล้ำอีกด้วย ไม่นานเขาก็สังเกตเห็นมัน และได้รีบหนีลงจากรถในทันที ไม่ว่าสิ่งนั้นมันจะคือตัวอะไร สัตว์ประหลาด วิญญาณ หรือคนโรคจิต แต่เขาก็คงไม่กล้าที่จะใช้งานรถคันนี้ต่อไปแล้วนะครับ คืนนี้ทีมงานจากช่อง Chamos จะมาบุกสำรวจสุสานร้างเก่าแก่แห่งหนึ่ง โดยมักจะเล่ากันปากต่อปากว่าได้ยินเสียงร้องไห้ ดังออกมาจากบริเวณสุสานอยู่ทุกคืน สุสานแห่งนี้ร้างมานานมากแล้ว มีต้นไม้และหญ้าขึ้นมากพอๆกับหลุมศพ จากนั้นพวกเขาก็ได้พบเข้ากับถ้วยบางอย่าง ลักษณะเหมือนกับว่าเคยใช้เส้นไหว้บางอย่างเอาไว้ด้วย แถมรอบๆก็มีเทียนตกอยู่
Parecia, cara. O que que é isso ali, cara?
Ah, não sei o que que é isso aí, velho.
หลังจากเดินสำรวจกันต่อไป เขาก็ส่องไฟไปกระทบเข้ากับร่างร่างหนึ่งที่เหมือนจะเป็นผู้หญิง ซึ่งอยู่ในชุดเดรสสีแดงกำลังนั่งร้องไห้อยู่บนหลุมฝังศพ ไม่รู้ว่าตรงนั้นเป็นหลุมฝังศพของใครนะครับ แต่ตอนนั้นพวกเขาก็ยังไม่เห็น และเมื่อส่องไฟไปดูอีกรอบ ร่างของเธอก็ได้หายไปแล้ว จากนั้นบริเวณสุสานรอบๆ ก็มีมวลอากาศที่เย็นลงอย่างกระทันหัน ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องปกติของที่นี่ไหม ทำเอาพวกเขาเสียวสันหลังกันชอบกล ต่อมาทั้งหมดก็ได้ตัดสินใจที่จะเดินลึกเข้าไปในป่า เพื่อดูว่าสุดท้ายแล้วสุสานแห่งนี้จะมีอะไรซ่อนอยู่อีกหรือไม่
Ah, só até. Cara, olha só, pessoal, o que que tem dentro. O que que isso significa?
โดยพวกเขาก็พบเจอเพียงหลุมศพเก่าๆหลุมหนึ่งที่มีตะไคร่ขึ้นเกาะเต็มไปหมด นอกจากนั้นก็ไม่มีอะไรเลย
Que bagulho estranho, cara.
ทั้งหมดจึงคุยกันว่าจะหยุดการสำรวจดีกว่า เพราะไม่เจอกับอะไรที่ผิดปกติเลย แต่หากพวกเขาได้ลองมาตรวจเช็ควิดีโอในภายหลัง ก็คงขนลุกกับสิ่งที่ถ่ายเอาไว้ได้นะครับ คืนนี้เราไปสำรวจยังบ้านร้างหลังหนึ่ง ซึ่งว่ากันว่าได้เกิดเหตุการณ์ฆาตกรรมขึ้น แถมคนร้ายก็ยังลอยนวลทำให้วิญญาณของเหยื่อน่าจะโกรธแค้น และรอเวลาแก้แค้นอยู่ที่นี่ และยังคงหลอกหลอนผู้คนที่แอบเข้ามาสำรวจที่นี่อีกด้วย
Aqui quem tá falando é o Adriano, para quem ainda não me conhece. Pessoal,
ในช่วงเริ่มต้นการสำรวจ พวกเขาก็เริ่มจะสื่อสารกับดวงวิญญาณผ่าน VG บอร์ดกันก่อน และดูเหมือนว่าสิ่งนั้นจะบอกว่าได้มาอยู่ใกล้ๆพวกเขาแล้ว จากนั้นก็เกิดเสียงดังขึ้น เหมือนมีคนโยนของบางสิ่งใส่หลังคาบ้านอยู่หลายครั้ง
Ó, ó, caiu aqui, ó. Cara, tô com a perna tremendo.
Cuidado.
Ó.
แต่เหมือนว่ามันจะรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ จนผนังบ้านและหลังคาเริ่มค่อยๆพังลงมาทีละนิด พวกเขาจึงต้องหยุดการสื่อสารเอาไว้ก่อน เพราะเหตุการณ์เริ่มจะไม่ปลอดภัยแล้ว ทำให้ต้องเช็ครอบบ้านกันอีกที
É, você tá muito quieto sem ficar esperto, velho.
Então, ó, escuta. Barulho.
ไม่นานพวกเขาก็สังเกตเห็นอะไรบางอย่างกำลังขยับอยู่บนพุ่มไม้ จากนั้นก็เหมือนกับว่าจะมีใครบางคนซ่อนตัวอยู่
Lá. Que que é isso?
Fei, não atira. Pode ser gente, mano.
Pode ser?
Ó.
โดยมันมีใบหน้าที่ขาวซีดและสวมชุดสีดำคล้ายกับวิญญาณ พอหันหน้าไปยังหน้าต่างอีกฝั่ง ก็เห็นว่ามีไฟถูกจุดขึ้นมาอย่างเป็นปริศนา แถมเจ้าสิ่งนั้นก็ได้เข้ามาใกล้พวกเขามากขึ้นเรื่อยๆ
Olha, mano, olha isso aqui, Fei. Tá vindo pra casa, Fei. Vem, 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 vem. Não tem saída, cara. Cuidado.
ทั้งหมดจึงได้หนีออกมาจากบ้านหลังนั้นกันก่อน เมื่อเข้าไปสำรวจยังห้องที่ถูกไฟจุดขึ้น ก็ปรากฏสัญลักษณ์ต่างๆมากมาย คล้ายกับคนกำลังทำพิธีกรรมบางอย่างอยู่นะครับ แล้วตัวเขาก็เหมือนกับว่าโดนดึงให้ล้มลงไป จากนั้นสิ่งที่ดึงเขาก็คือเจ้าตัวสีดำตัวเดิม ทำให้พวกเขาต้องรีบวิ่งหนีออกมากันอีกรอบ
Atira nele, atira agora, velho.
จนเมื่อทั้งหมดได้เจอเข้ากับใครบางคนที่มีผ้าพันรอบตัวกำลังเดินตรงเข้ามาหาพวกเขา
Aqui, cara, que que é isso? Ó, ó, ó. Tá chegando perto.
เห็นดังนั้นจึงไม่รอช้ายิงเข้าไปในทันที1 เม็ด แต่เขาก็ไม่มีท่าทีที่จะหยุดเลยจนสุดท้ายก็ต้องยอมเป็นฝ่ายวิ่งหนีกันเอง
Olha, mano, olha. Olha. Sai, sai. Vai, Henrique, vai na frente, Henrique. Vai.
พวกเขาได้เห็นเงาและได้ยินเสียงบางอย่างที่ดังมาจากมุมมืดของทางเดินเลยทำการถ่ายวิดีโอเก็บเอาไว้แต่เมื่อเปิดไฟดูสิ่งนั้นมันก็ได้หายไปแล้วจากนั้นทั้งหมดก็ได้กลับเข้าไปในห้องของตนเองทว่าก็ได้เกิดเสียงดังขึ้นอีกครั้งทำให้พวกเขาต้องลงมาดู
Ella regresa, y cuando ve de nuevo el pasillo,
แต่คราวนี้เมื่อไฟถูกเปิดกลับปรากฏร่างของอะไรบางอย่างอยู่ที่สุดทางเดินเห็นดังนั้นพวกเขาจึงรีบวิ่งหนีออกมาในทันที
¿Sea algún animal o qué tipo de criatura es esto?
โดยมันมีร่างกายสีดำสนิทแถมยังมีลักษณะท่าทางที่แตกต่างไปจากมนุษย์อย่างสิ้นเชิง เมื่อทีมงานจากช่อง MindSeed TV ได้เข้าไปสำรวจยังโรงแรมร้างที่มีชื่อว่าโอลิเวียอยู่ในนิวออร์ลีนส์โดยมันเป็นหนึ่งในโรงแรมที่สยองขวัญมากที่สุดแห่งหนึ่งเลยก็ว่าได้ ด้วยประวัติศาสตร์และความเก่าแก่ของมันทำให้บรรยากาศดูน่ากลัวน่าเกรงขามในขณะเดียวกันก็วังเวงมากเพียงแค่ทางเข้าเครื่องมือสื่อสารก็ยังส่งบอกให้รอก่อนจากนั้นมันก็ยังบอกว่ามีปีศาจอาศัยอยู่ณที่แห่งนี้ด้วย แล้วพวกเขาก็ได้เล่นวีจีบอร์ดกันเพื่อจะลองสื่อสารกับดวงวิญญาณที่นี่ และในระหว่างนั้นเทียนก็ได้เหมือนจะถูกลมบางอย่างเป่าทั้งที่ส่วนอื่นนั้นไม่มีลมพัดเลย พวกเขายืนยันว่าจะต้องพักค้างคืนที่โรงแรมแห่งนี้แต่แล้วสิ่งแปลกๆก็ได้เกิดขึ้นอีกเมื่อจู่ๆก็ได้ปรากฏร่างเงาของใครบางคนเดินผ่านหน้าต่างไปนะครับแต่ทว่าชั้นสองนั้นไม่มีระเบียงอยู่ตรงนั้น ซึ่งก็ยังจะอดทนขอนอนที่นี่แล้วคืนนั้นก็ไม่พบเจอกับอะไรอีกนอกจากเสียงก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กนั่นนี่พอรุ่งเช้าพวกเขาก็รีบเก็บข้าวของและออกมาจากโรงแรมในตอนเช็ควิดีโอถึงเพิ่งจะเห็นสิ่งเหล่านี้
Being or entity present.
ในขณะที่พวกเขากำลังนั่งเล่นดนตรีและสังสรรค์กันอยู่ภายในห้องก็ได้มีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้น เมื่อได้ปรากฏร่างของใครบางคนยืนมองพวกเขาอยู่จากด้านนอกของหน้าต่างทั้งที่เมื่อกี้ยังไม่เห็นใครอยู่ตรงนั้นเลยนะครับ แถมตรงนั้นก็เป็นเพียงระเบียงเล็กๆไม่มีทางที่คนจะไปแอบซ่อนอยู่ได้ โดยมันมีลักษณะที่คล้ายกับชายร่างสูงใหญ่แต่ทว่ากลับมองไม่เห็นใบหน้าของเขาเลยยิ่งดูก็ยิ่งน่าขนลุก ถึงแม้ว่าตอนนั้นพวกเขาจะไม่สังเกตเห็นมันแต่หากได้มาย้อนดูวิดีโอนี้กันอีกรอบก็ไม่รู้ว่าจะผวากันแค่ไหนนะครับ เมื่อช่อง URBEX HILL ได้เข้ามาสำรวจยังสถานพยาบาลที่ชื่อว่ามอลลี่สตาร์คซึ่งถูกทิ้งร้างเอาไว้มากกว่า100 ปีแต่ยังเข้ามาไม่ทันไรก็ได้ยินเสียงเหมือนกับใครบางคนกำลังเดินอยู่ภายในอาคาร ถึงแม้ว่าตอนนี้จะเป็นตอนกลางวันแต่ด้วยเส้นทางที่ทอดยาวบวกกับความมืดมิดที่ปลายทางก็ทำให้บรรยากาศของที่นี่ดูวังเวงและน่ากลัวมาก เสมือนเป็นโลกแห่งความมืดที่แตกแยกจากภายนอก ข้างบนว่าหลอนแล้วแต่ข้างล่างนี่ก็สุดกว่านะครับโดยเขาได้เข้ามาสำรวจยังอุโมงค์ใต้ดินของสถานพยาบาลร้างแห่งนี้ เมื่อเดินเข้าไปได้สักพักเขาก็ต้องหยุดชะงักลงเมื่อจู่ๆก็เกิดเสียงบางอย่างดังขึ้นจากภายในอุโมงค์เหมือนกับว่ามีใครบางคนกำลังเดินอยู่ด้วยข้างหน้า
Okay, I heard something.
แถมเสียงนั้นก็ยังดังใกล้เข้ามาทุกที หลังจากเดินสำรวจต่อไปเขาก็ได้ตัดสินใจที่จะหยุดการสำรวจและออกไปจากอุโมงค์แห่งนี้เอาดื้อๆเพราะเขารู้สึกไม่ดีกับมันมากๆเหมือนว่าเขาไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวภายในอุโมงค์ แต่แล้วเขาก็เห็นร่างของใครบางคนกำลังเดินอยู่ด้านหน้าของเขา เมื่อเดินตามเงานั้นไปก็ปรากฏว่าทางนั้นเป็นทางตันแถมยังไม่มีใครอยู่ที่ปลายทางอีกด้วย เจอแบบนี้ในสถานที่แห่งนี้ไม่ต้องบอกนะครับว่าจะหลอนแค่ไหน หลังจากที่เขาขึ้นมายังด้านบนจู่ๆแบตไฟฉายหลักของเขาก็หมดทำให้ต้องรีบกลับออกไปโดยเร็ว พอถึงทางออกเขาก็รู้สึกโล่งอกเป็นอย่างมากแม้ว่าจะมีเสียงของบางอย่างตามไล่หลังเขามา ไม่รู้ว่านั่นจะเป็นคนหรือวิญญาณแต่ก็ทำให้เขาขวัญผวาขนหัวลุกมาก ในคืนนี้ฟรานโกตัดสินใจที่จะเข้าไปสำรวจยังสุสานแห่งหนึ่งที่น่ากลัวที่สุดเท่าที่เขาเคยหาข้อมูลได้ ซึ่งนอกจากความน่ากลัวของมันแล้วด้วยความกว้างใหญ่และความเก่าแก่ของมันก็ไม่เป็นสองรองใครนะครับเขาได้ออกมาเดินสำรวจดูในตอนกลางวันก่อนแล้วเพราะจะได้รู้ว่าตอนสำรวจจริงๆในความมืดเขาจะต้องเดินไปที่ไหนยังไงบ้าง
DODD.
God, I feel like I'm going into like a haunted mansion.
มีหลุมมีบ่อมีอันตรายไหม ซึ่งบรรยากาศมันก็ดูปกติทั่วไป ไม่ได้น่ากลัวอะไรมากนะครับ แต่พอตกดึกบรรยากาศก็เปลี่ยนไป จากหน้ามือเป็นหลังมือเลยทีเดียว หลังจากเดินสำรวจไปสักพัก เขาก็พบเข้ากับใครบางคน ที่ชะโงกหน้าออกมามองดูเขา
There they are right there. What is it? What the fuck is that?
แต่เมื่อตามเข้าไปดูก็ไม่พบกับใครในนั้นเลยทำให้เขารู้ตัวในทันทีว่าโดนดีเข้าให้แล้ว เขาจึงรีบกลับไปที่รถ โดยในระหว่างนั้นก็มีเสียงเพลงบางอย่างดังขึ้น เป็นการส่งท้ายให้เขากลับบ้าน แล้วพบกันใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ